เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง COPTER_COPY Fishing กันอีกแล้วนะครับผม
หัวเด้อไปกัน
ไปตกปลากับชิงหลิวใช่ไหม
เอา วันนี้เราจะไปตกบ่อใหญ่เราจะไปตกที่ใหญ่เรา ถ้าเกิดเราไปตีเหยื่อปลอมเราจะไม่ได้ปลาช่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปตกปลาตะเพียนที่ผม
ปัด
ปลาจับมันปลาหมอตะกัดมัน
แล้วใช้อะไรเป็นเหยื่อวะ
น่าจะใช้หัวอาหารไปกัน
โอเค โอเคแล้วก็ไปแบบ นี่แหละ โอเคเหมือนมีคนอยากตีชิงหลิวนั่นแหละโอเคว่าแต่จะพาลอกเบสตีเหยื่อปลอมในพวกนี้ไปด้วยไหม
ไม่ต้องเราไปตกจริงเนี่ยหาคอนเทนต์
คงว่าเหยื่ออะไรพร้อมนะ
หน้าตะกลาไปเอาเถอะไปกันเลยเออบ้าน
What?
ตัวหอม
โอเคมาถึงที่ที่เราจะไปแล้วท่านผู้ชม
แหล่มาจากตึงวัด
วัดท้าทายนั่นมืดแปลกๆนะอย่างน้อยเอามือจับพวงอะไรบ้างก็ดีมั้ง
ตึงแล้วแกตึงแล้วกูไม่ต้องห่วง
แต่แบบนี้มันชิบหายนะเพื่อน เกิดตกตรงบอปักบุง
โอ้
ปอพักบุง
เออก็
วัด แน่นอนดีว่ามันต้องห่าง
เอาตรงนี้อะไรกันไม่ได้นะ
วัด
เอาใกล้ๆเลย
อ่ะ
ได้ก่อน
อ๋อ
ร้อนหน่อย
โอเค
ร้อนหน่อยออกไป ทนหน่อยเราตกตรงนี้ไม่นาน
แน่ใจ ผ่านไปเป็นชั่วโมงแน่ตรงนี้เหรอ
ประมาณ
ปรับ stopper อะไรก่อนไหม
นั้นไม่ก็น่านี่ก็ได้
ปรับ stopper ก่อนเถอะเดี๋ยวมันระแวงรู้ตัวอะไรขึ้นมา
เจ็บละชน
ฮะ
เจ็บละชนซะด้วย
เนี่ยมาตีเหยื่อปลอมก็ work แล้ว
แต่ตัวเล็กไง
ได้ขนาดไหนอะ
เล็กกว่านิ้วก้อยหมด
What the hell
ไปเลย
ตื่นแรงมากปรับ stopper อะไรก่อนไหมมันตื่นนะเพื่อน
จริง
มันต้องลงไปลึกเลย
ตื่นเลยได้แล้วแหละตั้งตรงนั้นนะไปกับเอง
น่าจะเอาไปลึกๆเลยตะกี้นะ
นั่นเดี๋ยวใต้นั่นน่ะใต้มาเคยเรียน
กันเพื่ออะไรนะ
ไม่รู้เว้ยเขาทำไม
ตีหลายรอบเดี๋ยวปลาก็ไม่มากินเลยนะ
ไม่ตังเลยกูเตอ ไม่น่ากับตาตีนี้ไม่ได้กูดับยิง
What the hell?
โอ้มัน
แล้วนี่จะย้ายไปไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยวก็รู้อะไรวะ อ่ะ ลูกคอกอะไรเพียบเลยตรงนี้ ว่าแต่ไหนตัวแม่มัน
เออแมวมันอยู่ไหนวะ แต่ว่าตอนที่มาคุยแมวนะ
มองตามลูกมันเลย ก็แถวนี้มีตัวเนี่ย
ขวิดแม่ชนอยู่ นี่คือปัญหานี่คือเรื่องที่
What? ฮะ ใช่เหรอ แล้วทำไมต้องมาเดินในน้ำนี้ด้วยวะ ได้ปลาหรือเปล่าที่บอกว่าลงทุนน่ะ โอเคนี่คงไม่ใช่แพที่เราขับกันแน่ มันดูกว้างไป
กว้าง เสียดายเพไม่มีลม มีลมแล้วสบายบือ
ตั้งโง่ๆไว้แบบนั้นมันจะอันตรายนะ
กูไม่รับประกันก็มีตัวมั้ย
ลงไปลึกแล้ว โอเคต้องเปลี่ยนหมายแล้วท่านผู้ชม จะไปไหนเนี่ย
ตกปลา เราจะมาเดินเที่ยวเราจะมาตก ที่ไร้แสงไกล
ว่าหมายประจนภัยนี่
ใช่หมายประจนภัย
ชิบหายแน่ ว่าวใบบัว
ปกติดิ
เก็บพืชพันธุ์ ลื่น ยิ่งกว่าโคโคสตูซะอีก ชิป โคตรลึกเลยเนี่ย
เอ๊ะเพื่อนกูบอกก่อนนะตรงนี้น้ำ
น้ำเหรอ
ไม่ได้
มาไปจนภัยมันโคตรอันตรายสัตว์
เหี้ย เดี๋ยวดูทางแป๊บนึง เดี๋ยวกูว่าไปขึ้นเพดีกว่า
ขึ้นแพแล้วก็มานี่เหรอ
น่าจะไปเรื่อยๆโอเคไปเลยเดี๋ยวกลับกัน เราเดินกลับกันเลย
ต่อไปก็แค่รอสินะ
ใช่ เมื่อกี้เหี้ยต่อแล้วต่อแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอามาตัว
เฮ้ย ยังไงตัวนี้
ไม่ปล่อย กว่าจะได้
แล้วไหนที่ใส่
ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อนเรียบร้อยไป ไม่ได้ตัวใจได้นั่นเหรอ เฮ้ยวันนี้ไม่เอาเว้ยวันนี้ไม่เอาเว้ย
เอาใส่น้ำนิดเดียวโอ้ยป๋า
อย่าใส่ยิบอย่าใส่
เฮ้ย
ลื่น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  เดี๋ยวเอาปล่อยเลยใส่เข้าไปในนั้นใส่ไปในตู้เติมน้ำก่อนเติมน้ำให้มันได้ระดับหนึ่งก่อน เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
มึงอย่าให้ต้องจับแรงๆให้ตาย
น้ำรั่วว่ะ แต่ไม่รู้
เอาแบบนี้ไปก่อนนะ
ตายไม้มึงอยู่ตัวเยอะกัน กูบอกแล้วให้ลองมา
ลงทุนแปลกๆ คิดว่าหน้านี้จะได้ไหม
มั้ง นะ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวลอง ไปฝั่งกอหญ้าใหญ่นะที่มีไม้ไผ่ปัก เดี๋ยวต้องหาเชือกมัด
กลับไปที่นู่นก่อนไหม
เนอะเดี๋ยวเอาไม้
เออ
ไม่ปลื้อ ไม้อันยะ
ไปเอาไม้เอาเชือกเอาบอให้มาก่อน
ไม่เราใช้เทคนิคพายได้ เยี่ย
โอ้ย
นี่เนี่ยหน้าดำจริงนะเพราะว่าบางทีมันจะมีรูนิ่งยกอยู่ เฮ้ยลอยขึ้นมา
อะไร
เฮ้ยลอยขึ้นมา
เหยื่ออาหารที่เราใส่ไปกับตาแบตมาไง
อ๋ออ่านเม็ดอ่านเม็ด
แล้วไงเริ่มต่อละ
เตะเลยอ่านเตะ อ่านมันเตะไม่ใช่โต๊ะนั้นนะมันเตะตัว เอาขึ้นมา
พอกลับบ้านนะมันยมพอ ไปดำน้ำดูปะการังดีกว่า